มันมีเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่แบบเหนือความคาดหมายนะคือ <coughs> พ่อต้นข้าวมานะ หลังเลิกงานไม่รู้งานไหนอะ น่าจะงานเมื่อวานมีกี่งานวะลุงก็ดู ไม่ได้ดูทุกงานนะเหมือนมี2งานหรือเปล่า ลุงดูงานไหนก็ไม่รู้อะ งานหนึ่งแล้วก็หลังเลิกงานมั้งไอ้พ่อต้นข้าวมานะ กอล์ฟนะน่าจะเป็นน้องลุงเยอะอะ <laughs> ก็พี่เต้ยเขาเจอด้วยนะพี่เต้ยที่ไปติดผ้าม่านให้น้องอะแหละเขาเจอด้วยเขาบอกว่า เหมือนเขาจะมาอยู่กับน้องอะไรก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวรอดูกันครับเขาไม่ได้ถามอะลุงก็ไม่ได้ถามว่ายังไง ความฝันของไอ้ต้นข้าวตั้งแต่เด็กอาจจะเป็นจริงแล้วหรือเปล่าว่าได้อยู่กับพ่อ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ยุ่งยากหลายอย่างอยู่มันมีความยุ่งยากหลายอย่างอยู่ในครอบครัวเขาเดี๋ยวให้เขาจัดการกัน แต่ก็ลุงดูภาพนี้นะครั้งแรกที่ปาโป่งด้วยกันพ่อกับลูก พ่อเขาก็มาปาโป่งนะแล้วเห็นคลิปเมื่อคืนนี้ไอ้ปา สาวน้อยตกน้ำด้วยนะ พ่อมันปาตั้งหลายทีไม่โดนไอ้ต้นข้าวมันปาทีเดียว <laughs> ร่วงเลย <laughs> เป็นกีฬาหมายถึงว่าเป็นการเล่นที่กูเราสงสารเขาอะตกน้ำอะ <laughs> มันไม่สนุกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเป็นงานมันเป็นงานแต่ถ้าทุกคนสงสารเหมือนลุงไม่ไปปามันก็ไม่มีรายได้ป่าวะ นะมันคงต้องปานะ แต่ดูลุงดูคลิปอะของเขาอะไอ้พ่อต้นข้าวอะ มันเศร้ามากเลยหมายถึงว่าแววตามันเศร้าเหมือนสมัยตอนที่ไอ้ต้นข้าวมันเปิดหมวกเมื่อก่อนเลยอะ แววตาสมัยก่อนของต้นข้าวตอนเปิดหมวกก่อนที่จะไปออกรายการโดนพิงทุนเขาไปเปิดหมวกที่ตลาดเจเจนะมันจะมีชุดมันจะมีคลิปนึงอะที่ลุงเคยลงแล้วล่ะ เขาเปิดหมวกเขาอยู่ไอ้ตรงช่องนั่นแหละไอ้ตรงช่องไอ้ ระหว่างไอ้ตึกอะระหว่างตึกแล้วถ้าอีกฝั่งใต้ตึกอะก็จะมีไอ้โอ้เขาไอ้ต้นข้าวเขารู้จักคนหมดเลยมั้งทางตลาดอะมีแต่คนเอ็นดูเขานะ เขาไปเปิดหมวกก็มีคนให้ของอะไรเขาเต็มไปหมด กินฟรีตลอดแบบนี้นะ แล้วแต่ร้านนะก็อาจจะไม่ใช่ทุกร้านแต่ส่วนใหญ่เขาคงเอ็นดูล่ะมันเด็กมันตั้งใจเนาะทำมาหากินอะไรเงี้ยสู้ชีวิต แววตามันเศร้ามาก ตอนนั้นนะไปดูมันไม่ได้แววตาแบบปัจจุบันนะ พ่อมันก็แววตาแบบนั้นเลย แววตาตอนเนี้ยประมาณนั้นดูเศร้าๆดูไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ดิ หวังว่า ดูครอบครัวเขาอบอุ่นดีเนาะ ครอบครัวเขาดูอบอุ่นดูแบบ มันทำไมถึงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นถึงขนาดนี้วะทั้งที่แบบ ก็เหมือนไม่ค่อยมีตังค์กันเท่าไหร่พูดถึงอะ ก็หวังว่าจะมีความสุขนะต้นข้าวความฝันของหนูตั้งแต่สมัย5 ขวบ เหมือนจะเป็นจริงแล้วหรือเปล่า น้องก็เยอะเหลือเกินน้องทางพ่อน้องทางแม่ <laughs> ไม่ว่าจะทางพ่อหรือทางแม่ โอเคก็ ดูมันดีอ่ะก็ขอให้หนูมีความสุข แล้วกันเนาะแล้วก็อย่าไปเศร้าเหมือนเดิม อะไรๆที่มันยากลำบากที่ผ่านมาก็ ขอให้เก็บไว้เป็นบทเรียนเนาะ ลุงเอาใจช่วยเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีครับ